ตอนนี้ช่องเจ็ดกำลังถ่ายทอดอยู่ ทุกคนตั้งใจฟังนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ก็ช่วยเป็นพี่เลี้ยงออกเสียงไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว ตั้งใจฟังคนที่ปฏิบัติฟังเยอะๆนะคะ ฟังเยอะๆ แล้วทำตามที่สั่งปฏิบัตินะคะทำตาม พร้อมหรือยังเลย
พนมมือมือ
อ่าหมอก็ยืนปลายเท้า พร้อมหรือยัง พนมมือขึ้น
อาจารย์ครับ
โอมไหมเลย
อ้าวทุกคนพร้อมโอมพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามครับโอ
ทุกคนรวบรวมพลังเสร็จแล้ว เราเริ่มท่าที่หนึ่งนะคะ หมอนะคะจับปลายเท้าจับข้อเท้าของเพื่อนให้ชิดกันค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ดูสังเกตนะคะ ส้นเท้ากับปลายเท้ายาวเท่ากันหรือเปล่านะคะท่าที่หนึ่งท่าที่สองเลื่อนมือมาที่หลังเท้า กางนิ้วโป้งนิ้วโป้งชี้ไปที่ส้นเท้าเห็นไหมคะ แล้วแตะปลายเท้าออกค่ะ แตะปลายเท้าออกให้ส้นเท้าชิดกัน ไม่ต้องให้ขาลอยขึ้นมานะ ต่อไปท่าที่สาม ชันเข่าขึ้นค่ะ จับปลายเท้าแตะนะคะ ปลายเท้าแตะออก แบะลง หมอย่อตัวค่ะ ย่อตัวลง ดูส้นเท้า ดูความสูงต่ำของส้นเท้า ได้สามต่อไปท่าที่สี่ เลื่อนมือมาที่หลังเท้า ตรงช่องข้อเท้านะ หมอเอนตัวไปด้านหลังให้เข่าลอย เข่าเพื่อนลอยแล้วก็สายค่ะ สาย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 ทิ้งลงตรงๆอย่างนี้นะคะ ดูความผิดปกติของ ข้อเท้า เสร็จแล้ว อ่าขาเราเสร็จแล้วเราเช็คเรียบร้อย เราเลื่อนตัวมาอยู่ด้านซ้ายเลยค่ะหมอ จับเสื้อของเพื่อนให้ตึงนะคะ ตึงแล้วท่ายืนท่ายืนหมอยืนยังไงคะ ขาข้างซ้ายไปข้างหน้า ปลายเท้าชี้ขึ้นนะคะ ข้างขาข้างหลังก้าวไปด้านหลังเยอะๆนะโอเค ต่อไปมือซ้ายนะคะ ปลายนิ้วแตะขอบปกเสื้อสองนิ้วมือขวานะคะสองนิ้วอ่าลูดตามแนวกระดูกสันหลังสามรอบลูดยาวเลยนะคะ รอบที่หนึ่งเราเอาท่าไว้ก่อนนะคะท่าสวยไว้ก่อน อย่างอื่นค่อยตามมานะ รอบที่สอง ไอ้ ขาชิดเตียงหน่อยนะคะรอบที่สาม ท่าสวยไว้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันอ่า ต่อไปเสร็จแล้วหันตัวเข้าหาเตียงค่ะ ขายืนเสมอไหล่นะคะฝ่ามือ เห็นไหมคะส้นมือตั้งแต่ส้นมือถึงนิ้วนะคะวางลงไปที่แผ่นหลังฝั่งตรงข้ามช่วงเอวก่อนนะคะมือซ้ายประกบลงไปเลยแล้วเราก็โน้มตัวขึ้นไปกดนะคะกดคลาย ตั้งแต่บั้นเอวขึ้นไปเรื่อยๆห่างประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ แขนตึง โน้มขึ้นไปแขนตึงหลังแอนอ่าน้ำหนักก็จะมา อ่าคลายขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงสะบักแล้วเริ่มใหม่ เริ่มใหม่จากบั้นเอวอ่ารอบที่สองกดคลายไปเรื่อยๆนะคะ เป็นท่าคลายกล้ามเนื้อเราจะทำเวลาปฏิบัติจริงหลายๆรอบก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ต่อไปอีกรอบหนึ่งรอบที่สามเริ่มใหม่ค่ะ อ่ารอบสุดท้ายเราทำไปพร้อมพร้อมเพียงดีมากเลย ขาชิดเตียงนิดนึงนะคะ ขึ้นไปจนถึงสะบักถึงสะบักยังเอ่ย ต่อไปเราจะเริ่มท่าอะไรคะ ขูดอะไรเอ่ย ขูดมะพร้าวเอามือซ้ายวางที่ร่องสะบักมือขวาประคองที่นิ้วโป้งนะคะขายังกลางอยู่นะห่างอ่าแล้วเราก็กดนวดคลายลงไปไปเลยค่ะนับสิบนะคะหนึ่ง สองช่วยนับหน่อยสามสี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด แปด
ไม่มีเสียงเลย
เก้าสิบ
สิบอ่า เปลี่ยนข้างค่ะ คุณหมอเปลี่ยนข้าง เลื่อนตัวมาอยู่ด้านขวาเพื่อเหมือนเดิมนะคะ เราจะกดคลายกล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามมือซ้ายวางค่ะมือขวาประกบลงไปนะคะซ้อนมือ อ่าแล้วก็เริ่มแล้วค่ะโน้มตัวขึ้นไปแขนตึงกดคลายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะผู้สังเกตการอยู่ด้านต้นฝั่งนู้นเลยค่ะชิดชิดเลย กด กดคลายขึ้นไปนะคะใครไม่ค่อยเข้าใจก็ยกมือเดี๋ยวพี่เลี้ยงจะเข้าไปหา กดคลายไปเรื่อยๆรอบที่เท่าไหร่แล้ว รอบหนึ่งเลยรอบที่สอง เริ่มใหม่เริ่มใหม่ กดคลายไปเรื่อยๆค่ะแขนตึงหลังแอน เดี๋ยวน้ำหนักจะมานะคะ ไม่ต้องกระแทกนะคะท่านี้ต่อไปรอบที่สาม เริ่มใหม่ เข่าชิดเตียงไว้นะคะ เข่าชิดเตียงไว้จะมีน้ำหนัก ต่อไปรอบ ที่สามแล้วตามด้วยท่า ขูดมะพร้าวมือขวาวางค่ะ มือขวาตรงวางตรงร่องสะบัก เอียงตัวขึ้นด้านบนมือขวาวางมือซ้ายประคองนิ้วโป้งนะคะแล้วเราก็ไปเลยหนึ่ง สอ งสามอย่าลืมข้อมือนิดนึงค่ะสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบค่ะอ่า ต่อไปหมอเลื่อนตัวมาอยู่ด้านบนก่อนค่ะ มาอยู่เหนือศีรษะ ยืนนะคะท่ายืนเห็นไหมคะขาข้างหนึ่งอยู่ด้านหลังอีกข้างหนึ่งอยู่ด้านหน้า เข่าที่อยู่ด้านหน้าชิดเตียงไว้เลยท่านี้เราชื่อเราจะเรียกชื่อว่า ท่าโม่แป้งฝ่ามือส้นมือนะคะวางไว้ที่แผ่นหลังเพื่อนช่วงอกก่อนนะคะเราจะใช้หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะไล่ลงไปเรื่อยๆสามรอบนะคะไปเลยค่ะ อ่าหมุนปึ๊บเปลี่ยนตำแหน่งประมาณหนึ่งฝ่ามือไล่ลงไปเลยนะคะ ยังคลายกล้ามเนื้ออยู่นะคะ อ่ากระดกปลายนิ้วนิดนึงไปจนถึงช่วงบั้นเอวเลยนะคะ ต่อไปรอบที่สองเริ่มใหม่ค่ะตั้งแต่ช่วงอกหมุนไปอ่ะลองจับที่ทิ้งด้วยไงคะจับปุ๊บทิ้งลงไปข้างนอก อ่าหมุนหมุนหมุนจับที่ทิ้งอ่า หมุนให้กว้างนะคะ อ่าไล่ไปเรื่อยๆอีกหนึ่งรอบค่ะรอบที่สาม หมุนกว้างๆหน่อยนะคะยังคลายกล้ามเนื้ออยู่ ใครทำเสร็จแล้วก็เริ่มใหม่รอเพื่อน รอบที่สามอ่า เสร็จแล้วท่าท่าคลายกล้ามเนื้อ ต่อไปเราจะทำการกระดูกจัดกระดูกคอ หมอเลื่อนตัวมาอยู่มุมเตียงด้านซ้ายค่ะเห็นไหมคะ ยืนมุมเตียงด้านซ้าย ย่อขาลงจับศีรษะของเพื่อนนะคะให้หันให้กลับไปอยู่ฝั่งตรงข้ามของเตียงเนาะ ปลายคางเชิดมาที่มุมเตียง มือซ้ายวางไว้ที่กกหูนะคะทำเป็นลูกถ้วยหน่อยมือขวาวางไว้ที่หัวไหล่นะคะอ่าคราวนี้จับยืดนะคะจับคอกับศีรษะหัวไหล่ยืดออกจากกันแยกออกจากกันยืดให้สุดดูแล้วว่าเพื่อนไม่เกร็งแล้วก็กระแทกเข้าไป ห้าสิบห้าสิบนะคะน้ำหนักเนาะ ได้ไหมคะ จังหวะก็คือ จับยืดให้สุดไม่เพื่อนไม่เกร็งกระแทกเข้าไปฮึบนะคะ แล้วอย่าลืมจับศีรษะกลับมาด้วยนะ เปลี่ยนข้างค่ะ เสร็จแล้วคุณหมอเปลี่ยนข้างอยู่ด้านขวา ได้ยังแล้วจับเวลาจับศีรษะจับยังไงคะจับแบบนี้นะจับแบบนี้อย่าไปจับที่ลูกกระเดือกนะหายใจไม่ออกนะ นี่อ้าวปลายคางเชิดมา มือขวาอยู่ที่กกหูมือซ้ายอยู่ที่หัวสะบักนะคะเห็นไหมคะกางแขนย่อๆหน่อยหมอย่อตัว ย่อตัวค่ะ จับยืดออกจากกันเพื่อไม่เกรงแล้วเราก็กระแทกเข้าไป ได้ไหมยืด ประมาณนี้นะคะ ไม่ดังไม่เป็นไรเอาท่าสวยไว้ก่อน อ่าต่อไปเราจะมาทำท่า ชื่อท่าว่า เทพนมอ่าต้นมือห่างนิดนึงวางลงไปที่ช่วงอกก่อนนะคะตำแหน่งแรก อ่าเทคนิคนะคะเวลาเราจะกดกดลงไปดันไปด้านหน้านิดนึง กดลงไปดันไปด้านหน้านิดนึงโน้มตัวขึ้นมาให้สุดแล้วกระแทก เออลืมบอกไปท่านี้ต้องบอกให้เพื่อน อ้าปากด้วย อ่าเริ่มใหม่นะคะไปเลย ไปละ มีเสียงแทรกซ้อน กดกระแทก กดโน้มตัวลงไปสุดกระแทก กดลงไปกระแทกพอถึงช่วงเอวเป็นไงคะเบาลงนิดนึงนะคะ เริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งจากข้างบนกดลงไป กระแทกกดโน้มตัวขึ้นไป ส่งแรงจากสะดือนะคะ อ่ากดลงไปให้สุดกระแทก รอบรอบที่สามค่ะกดลงไปให้สุดกระแทก กดสุดกระแทก อ่าใช้น้ำหนักตัว เข่าที่อยู่ด้านหน้าจะชิดเตียงนะเห็นไหมชิดเตียง ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ ไม่มีใครตอบเลยอ่ะ เอออย่างนี้มีกำลังใจนิดนึงอ่ะ ต่อไป ท่าผีเสื้อหมอมาอยู่ด้านซ้ายเลยค่ะ ผีเสื้อมือซ้ายอยู่ฝั่งกล้ามเนื้อตรงข้ามมือขวาอยู่ฝั่งเดียวกับเรานะคะ ท่านี้ให้ให้เราหมุน แล้วโน้มตัวขึ้นกระแทกนะคะจังหวะคือการหมุน หมุนไปพร้อมกันนะคะโน้มตัวขึ้นมาแล้วกระแทก ไล่ลงไปเรื่อยๆอ่าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ หมุนกดกระแทก ยืดตัวขึ้นมากดลงไปนะคะยืดตัวขึ้นมากระแทกลงไป พอถึงช่วงเอวเบาลง รอบที่สองเหมือนเดิม หมุนกดกระแทก นะคะ ขาหมอนะคะชิดเตียงไว้เสมอ เอาขาชิดเตียงไว้จะได้มีกำลังในการกดรอบที่สาม ใช้ส้นมือนะคะ กระดกปลายนิ้วไว้ใช้ส้นมือหมุน กดกระแทก หมุนกดกระแทก ครบสามรอบหรือยังเอ่ยครบหรือยังเอ่ยแขนให้อ่าหมุนไป ได้ไหม ผ่านนะคะผ่านนะคะท่านี้ง่ายมาก ต่อไปท่าโก่งธนู คุณหมอเลื่อนตัวมาอยู่ตรงเอวเพื่อนนะคะท่านี้เราจะทำการจัดกระดูกช่วงเอวนะคะ จับขาของเพื่อนขึ้นมาสอดด้านล่างสอดด้านใน จับขาขึ้นมาสอดด้านใน ขาเห็นไหมคะขา ก้าวไปด้านหลังขาซ้ายก้าวไปด้านหลัง สอดด้านล่างมือของเรานะคะจะวางไว้ที่ตรงด้านล่างของกระดูกที่โครงกระดูกด้านหลัง นะคะประมาณนี้ท่านะคะจับยืดขึ้นมากดลงไปให้สุดกระแทกเข้าไป ยืดมากดกระแทกนะคะ รอบที่สอง อึ้ง ประมาณสามตำแหน่งนะคะห่างกันนิดเดียว ได้ไหมเอ่ย อันนี้สำหรับการสอดแขนด้านใน อ่าต่อไปสอดแขนด้านนอก จับอย่าให้โดนลูกสะบ้านะคะ สอดแขนด้านนอกมือวางด้านบนนะคะ มือวางด้านบน เมื่อกี้เราวางข้างล่างอันนี้มาวางข้างบนฝั่งเดียวกันจับยืดขึ้นมาค้างไว้ออกแรงกระแทกอึ๊บ ยืดให้สุดกระแทก กระแทกที่มือซ้ายนะคะ ยืดกระแทกลง ยืดมาสุดกระแทกค่ะ เออ เออประมาณนี้นะคะ เราทำตรงไหนเรายืนตรงนั้น อ่าเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างค่ะ คุณหมอจับขาของเพื่อนฝั่งตรงข้ามขึ้นมาสอดแขนด้านใน ก้าวเท้า ขวาไปด้านหลังย่อตัวลง ย่อตัวลงนะคะ อ่ามือวางฝั่งตรงข้ามนะคะมือขวากดลงไปยืดให้สุดกระแทกอึ๊บกระแทกสามตำแหน่งเหมือนเดิม ยืดสุดกระแทก ค่ะ แล้วตามด้วยสอดแขนด้านนอก สอดแขนด้านนอกมือวางด้านบนค่ะ เริ่มจากสะโพกมานะคะยืดมาให้สุดกระแทก ฮึ ยืดกระแทก หันปลายมือขึ้นนะคะ หัน
ขอ พี่ๆน้องๆที่ถ่ายวิดีโอรอบๆเตียงพี่เลี้ยงนะ ขอความร่วมมือด้วยนะเพื่อนๆมองไม่เห็นนะเพื่อนๆอยู่ข้างหลังมองไม่เห็น แต่กล้องของ นะครับยกเว้นกล้องของพระอาจารย์นะขอความร่วมมือครับ ขอบคุณครับ
โอเค ทุกคนเราทำท่าโก่งธนูเสร็จแล้วเรามาทำท่ากดจุดเบยจงนะคะ หาจุดไวจงให้เจอ เมื่อกี้เขาอธิบายไปเยอะแล้ว หาจุดไวจงเจอแล้วเราก็นิ้วโป้งกดลงไปเลยนะคะ ซ้อนมือค่ะกดลงไปนิ่งๆนะคะ กดลงไปตรงๆนิ่งๆค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบในใจ นะท่านี้จะช่วยแก้ปวดหลังปวดเอวได้นะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ อ่าต่อไปท่าเสียบคางหมู จับปลายเท้าพับขึ้นนะคะ สี่นิ้วของเรานะคะเกร็งเกร็งไว้ให้ขนานกับแขนท่อนล่างเห็นไหมคะหมอย่อตัวแบบนี้นะคะพับมาให้สุดนะคะ มือขวาเสียบเข้าไปดันเข้าไปให้สุดแล้วก็ออกแรงกระแทกสามครั้งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม พับไปให้สุดนะคะถ้าไปแค่นี้เจ็บนะคะพับไปให้สุดหนึ่งสองสามต่อไปกดพับด้านในส้นมือวางที่พับขาด้านในแล้วจับขาของเพื่อนสอดใต้รักแร้ โน้มตัวขึ้นไปแขนตึงเห็นไหมขาขึ้นเตียง กดลงไปให้สุดกระแทกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กดลงไปให้สุดขย่มนะคะหนึ่งสองสาม สลับมือค่ะ มือขวาจับหลังเท้ามือซ้ายกดที่พับเข่าด้านนอกโน้มตัวขึ้นไปแขนตึงหนึ่งสองสาม กดลงไปหนึ่งสองสาม ชัดเจนไหมคะหนึ่งสองสามเอาท่าให้ถูกนะแค่นั้นก็พอหนึ่งสองสาม เปลี่ยนข้างค่ะข้างนี้เสร็จแล้ว เห็นไหมเราไปเร็วกว่าคนอื่นแล้ว จากนั้นกดจุดไว้ตรงข้างนี้กดจุดไว้ตรง หาเจอแล้วเราก็กดลงไปเลย เราจะใช้ซ้อนมือซ้อนมือใช้ในมือซ้อนอ่าไม่ผิดนะคะทำได้หมดเลยกดลงไปนิ่งๆบางคนเอวปวดมีปัญหา เอวก็จะส่ายพอส่ายไปเป็นไงคะกระดูกเข้าที่เรา อ่าตามด้วยค่ะเสียบคางหมูเกรงนิ้วพับเข้าไป ดันเข้าไปให้สุดกระแทกหนึ่งสองสาม มือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายเสียบใช้มือซ้ายเสียบหนึ่งสองสาม ได้ยัง แล้วค่อยเปลี่ยนส้นมือ วางพับขาด้านในสอดแขนสอดขาเพื่อนสอดใต้รักแร้ ฝั่งเดียวกันกับเราเห็นไหมแขนตึงกดลงไปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สังเกตการยืนนะคะยืนแขนตึงกดลงไปแค่หนึ่งสองสาม ได้นะคะเปลี่ยนมือค่ะมือซ้ายจับหลังเท้า มือขวา ต้นมือนะคะกดพับเข่าด้านใน กดลงไปอ่างุ้มขางุ้มขาเข้าเล็กน้อยนะคะแค่นี้โน้มตัวขึ้นไปแขนตึงกระแทกหนึ่งสองสาม หันตัวลงนะคะอ่ะน้องเตียงนี้หันตัวลง ปึ๊บหนึ่งสองสาม เสร็จแล้วนะคะเข่า เราจะทำต้นเท้าเราก็มายืนที่ด้านล่างค่ะหมอมายืนด้านล่างจับเท้าขึ้นมาตั้งฉาก ปลายเท้าจับปลายเท้านะคะมือขวากำหมัดหลวมๆปึ๊บลงไปเลยหนึ่ง สองสาม เปลี่ยนข้างค่ะท่านี้แก้รองช้ำได้นะคะ กำหมัดหลวมๆจับปลายเท้านะคะ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วสุดท้ายหมอมายืนยืนด้านข้างหน่อย ฝ่ามือนะคะ ทำมือเป็นรูปเอ่อโป่งๆนิดหนึ่งนะกดลงไปที่หลังกันเลย จับที่ทิ้งออกไป อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ
อ่า
ค่ะ เก่งมาก
เราเรานั่ง
ขอบคุณอาจารย์บัวครับ
ยังมีใครไม่ได้ลงมือทำบ้างใครยังไม่ได้นอนบ้างยกมือขึ้นสิ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ยังมีใครไม่ได้ทำบ้าง ทำหมดหรือยัง ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
จริงแอลกอฮอล์
อ้าวนั่งหันหน้าขึ้นมาทางนี้เด้อ นั่งหันหน้ามาทางนี้เที่ยงแล้วอาหารพร้อมแล้ว ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง เสียงยังเจียวอยู่เลย ถ้าเสียงเจียวยังไม่ปล่อยไปกินข้าวนะบอกกัน อ่ะตอนนี้สิบเอ็ดโมงไม่ใช่เที่ยงหนึ่งนาที ขยับเนื้อขยับตัวที่ใครที่ถูกนวดไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้ถูกนวดก็ดี ขยับขยับเนื้อขยับตัวมีรู้สึกว่าคอปกติหรือว่าปากเบี้ยวอย่างนี้ไหม ถ้าปากเบี้ยวแสดงว่าปกตินะเพราะว่าสงสัยเมื่อกี้เราปากไม่เบี้ยวแต่นี้นะ ใครรู้สึกมีอาการเมื่อกี้ เมื่อกี้เคสแรกเลยนะดีหมอดรอ้อม เห็นแล้วอาการรู้สึกว่ามีคนไข้นอนคนแรกปุ๊บลุกขึ้นมาปิ้ว ไปไหนโน่นเหมือนกับจะไปสวรรค์แล้วหรือว่าลงนรกไม่รู้นะปิ้วมันวิวเว้ยอ่า โอเคอ้าวไม่มีใคร เสียงมันดังเจียวกับอาตมาเลยเนี่ยอ่ะโอ โอเคเพราะว่าคนเรามันเยอะนะเดี๋ยวฟังอาตมาหน่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้เกือบเกิดฉุกเฉินนะ เกือบเกือบฉุกเฉินนะเคสแรกแล้วอาตมาก็งงเลยอ่ะดร.อ้อมมาพามานั่งตรงนี้เกิดอะไรขึ้นอ่า มีคนนวดเสร็จแล้วลุกขึ้นมาปุ๊บ หน้ามืด ถ้าใครมีอาการผิดปกติหน้ามืดวิงเวียนตาลายหลังจากโดนหักคอไปแล้วหรือว่า ไปแล้วอ่ามันไม่สบายแล้วก็ต้องรีบแจ้งพี่เลี้ยงนะไม่ว่าชุดสีเหลืองหรือว่าชุดที่มีใส่เสื้อกล้ามนะนะอ่าเรารีบแจ้งพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงจะได้อ่าอ่าอะไรนะโทรหนึ่งเก้าเก้าเก้าฮัลโหลอ่ารีบมานี่หน่อยอย่างเงี้ยนะหรือว่าไม่งั้นก็บอกอาตมาหรือว่าไงอ่าเมื่อกี้มีเคสหนึ่งพวกเราไม่ทันเห็นเลยเพราะว่าหนึ่งที่นี่อากาศมันก็อบอ้าวร้อนนิดหน่อยนะแล้วก็เสร็จแล้วไม่แน่อาการที่จะเกิดมีอาการที่ว่าวิงเวียนหน้ามืดเนี่ยมีหลายสาเหตุหนึ่งถ้าเราไปเจอคนไข้นะจะมีอาการความดันต่ำ หรือว่าความดันสูงลืมกินยาความดันต่ำความดันสูงเนี่ยทั้งสองอาการเลยคือว่าลุกก็ดีนั่งก็ดีนอนลุกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเวียนหัวโลกมันจะหมุน อ่าอันนี้เวลาเราเจอปุ๊บเนี่ยเรารีบกดจุดภาษาจีนว่าเหลินจงเหลินแปลว่าคนจงแปลว่าตรงนี้ปลายจมูก เอามือของนิ้วโป้เนี่ย จิ้มไปเลยล็อกตรงชายคางจิ้มไป สักสามวินาทีจึ๊กเขาสะดุ้งตื่นเลยอ่าถ้าใครไม่โดนเดี๋ยวจะจัดการให้นะฮะพี่เลี้ยงโดนจึ๊กเอาเหมือนกับว่าไปดึงวิญญาณจากสวรรค์เฮ้ยอย่าเพิ่งไปขึ้นสวรรค์ลงมาก่อนเฮ้ยอ่าเพราะไม่งั้นมันจะว้ามันไปเลยบิวนบินไปเลยนะอันนี้เหมือนกับที่เขานะเป็นลมหน้ามืดตาลายเขาจะเอาแอมโมเนียมาให้ดมมาสะดุ้งเลยอันนี้อันเดียวกันนะของเราไม่มีแอมโมนงแอมโมเนียให้กดจุดตรงนี้นะอ่าพูดง่ายใครรู้สึกอาการไม่ดีไม่สบายให้แจ้งพี่เลี้ยงนะถ้าแจ้งพี่เลี้ยง ไม่พี่เลี้ยงยังไม่รู้เรื่องมาแจ้งอาตมานะอ่าเราก็จะได้ดูแลกันนะโอเคตอนนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วนะเลยมาห้านาทีแล้วพวกเราก็หิวกันอ่าสำหรับห้องน้ำนะอ่าก็ฝากด้วยนะเพราะว่าน้ำเนี่ยคนมันเยอะเกินไปนะเยอะกว่าคาดคิดนะห้องน้ำมันก็จะมืดมืดอืดหน่อยนะพยายามน้ำก็ไหลมาแบบว่าเหมือนกับฉี่นะจิ๊ดไม่เต็มถังสักทีได้ครึ่งถังปุ๊บก็ปั๊มมันสูบขึ้นไปโอ้โหเยอะมากนะยังไงน้ำก็ มามันไม่รู้เป็นอะไรนะวันนี้ขัดขัดหมดเลยอ่าก็ไม่เป็นไรอ่าน้ำดื่มนี่มีละน้ำดื่มนี่ฝากว่าถ้าเราเอาขวดหนึ่งเนี่ยพยายามดื่มให้หมดนะดื่มให้หมดอย่าเอาทิ้งอ่าแล้วก็พยายามมาตักเติมอีกได้หรือว่ามีขวดเพิ่มขึ้นนะถ้าขวดหมดเนาะโอเคหายใจลึกๆเดี๋ยวเราจะแผ่เมตตานะเซฟก่อน อ่าตั้งแต่เช้านี้เราเริ่มเรียนท่านอนคว่ำนะจับส้นเท้าเช็คส้นเท้าเช็คกระดูกคลายกล้ามเนื้อขูดมะพร้าวอ่า แล้วก็ท่าโม่แป้งนะ จัดคอ ผีเสื้อ ยิงธนูนะกดจุดบรรจงแล้วบอกกับตัวเองว่าโอ้ มันง่ายมากๆเราจำไว้แล้ว เราเห็นตั้งสี่รอบเลยเราทำหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบพี่เลี้ยงสาธิตตั้งแต่หมอนรัตน์หมอเบียร์ หมอโก้ตลอดจนถึงหมอลูกศรก็จัดให้เราเห็นละสี่รอบเราจำไว้ทุกท่าแล้วโอ้ยมันง่ายมากๆเลยแล้วก็เราจะใช้เวลาเพียงสองวันทำให้ได้ โอเคเมื่อจิตใจเราสงบแล้วนะแผ่เมตตาบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจเรียนในเช้านี้น้อมอุทิศส่วนบุญกุศลเหล่านี้ไปยังบิดามารดาไปยังครูบาอาจารย์ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายศัตรูหมู่มารทั้งหลายขอเขาทั้งหลายนั้นจงเป็นสุขโดยทั่วกันทุกผู้ทุกนามด้วยเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย แก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อ่ะโอมกันหนึ่งครั้ง โอ อ่ะไหว้พระนะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง เย้ โอเคอาจะไปล้างมือล้างอะไรก็ขอเชิญรับประทานให้เข้าแถวสองแถวเลยเนาะ ไปทานใต้ต้นลำไยใต้ต้น ไผ่หรือว่านั่งตรงข้างหน้าเนี่ยนะระเบียง นั่งข้างในนี่ก็ได้เนาะ น้ำเป็นละทีละขวดคนละขวดนะไม่เป็นไร ไม่ต้องแย่งนะอาหารไม่พอก็ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมีจะตักเยอะๆนะ ตอนบ่ายโมงนะบ่ายโมง บ่ายโมงนี่จะมีการให้สาธิตอะไรสักหน่อยนะสาธิตเกี่ยวกับเรื่อง มีอาจารย์จากไทเปมานะจะแนะนำเรื่องผึ้งบำบัดให้เราสักครึ่งชั่วโมง ใครที่เป็นโรมาตงโรมาตอยอะไรเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวให้อาจารย์ สักไม่แน่ถ้าเที่ยงครึ่งเราฉันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยมินิอะไรเนี่ย หมอนรัตน์ปิด นั่นยัง อ่าไม่เห็นถ่ายจะมาเลยถ่ายใครไม่รู้เนี่ย ปิดปิดเอามาเอาแบตเอาแบตมาชาร์จไปก่อน อ่าเข้าแถวนะสองแถวสองแถวไม่ต้องรีบไม่ต้องตักเยอะนะอ่าเอาเอาพอเรากินอิ่มนะไม่พอเดี๋ยวข้างในเบิ้ลได้นะ อ่าเบิ้ลได้ถ้าไม่พอไม่ต้องห่วงนะลูกเขยเนี่ยเดี๋ยวจะอาตมาจะไปเอาลูกใคร อ่าอาตมายังเหลือสองลูกไม่ใช่ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไข่ไม่พอแล้วไม่พอเนี่ยเดี๋ยวอ่าไปตักให้อีกนะอ่า พี่เลี้ยงก็สละให้ลูกเลี้ยงเอาก่อนก็ได้นะไม่เป็นไร ถ้าไม่พอเดี๋ยวพี่เลี้ยงไปที่โรงครัวเลยนะไม่ต้องบ่นนะอ่าไม่พอนี่อ่าเพราะว่าวันนี้พ่อพ่อครัวน่าจะคำนวณ ผิดพลาดนิดหน่อยหรือเปล่า มีผัดสตอผัดเผ็ดสตอผัดมะเขือ อ่ามีสามอย่างในอาหารนะเบาๆหน่อยก็ได้นะ ข้างนอกนี่นั่งได้นะข้างนอกมีเก้าอี้นะที่ทำพระคุณเจ้านั่งตอนเช้านะก็มามาทานได้นะ ไม่ต้องรีบตักเบาๆอย่าให้หกนะอ่าให้หก เดี๋ยวอาหารไม่พอก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไข่เจียวมี ไข่เจียวนี่เป็นอาหารหลักที่นี่นะถ้าไม่พอนี่ไข่เจียวนี่ ใครที่ตักก่อนก็เบรกๆหน่อยนะยังไม่ต้องตักมากเดี๋ยวกลัวเหลือเดี๋ยวรสชาติอร่อยมาตักเบิ้ลทีหลังได้นะ ก็สองแถวเลยสองแถวไม่ต้องรีบแต่ให้เร็วๆหน่อย หมอหมอหมอรับเอาเก็บภาพสักสองสามภาพหน่อยครับเอามุมกล้องเลย ไม่ได้เก็บภาพเลยตอนเช้าเก็บภาพ โอเคมาก็จะขอให้เราพวกเราฟังดนตรีกันไป นิดหน่อยนะสาธุ
อาจารย์ อาจารย์มีเวลาว่างไหม ได้จะให้ตัดให้พี่เขา ก็อยากให้ช่วย